สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้พบกับครูพี่สาวน้องอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำกิจกรรมการทดลองง่ายๆกันค่ะ ที่อุปกรณ์หาได้ไม่ยาก เด็กๆก็สามารถทำตามครูไปได้เลยนะคะ โดยการทดลองมีชื่อว่าสีเต้นระบำนะคะ มีอุปกรณ์ดังนี้นะคะ หนึ่ง จาน สอง สีผสมอาหาร สาม สไลด์ค่ะ สี่ นมจืด ห้า คัตเติ้ลบัดนะคะ โดยหนึ่งนะคะ เทนมลงไปในจาน สองนะคะ ใส่สีผสมอาหารลงนะคะ นำคัตเติ้ลบัดไปจุ่มลงในจาน นักเรียนเห็นไหมคะ มันจะเกิดการเปลี่ยน นักเรียนเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วใช่ไหมคะ คือเราจะเห็นสีวิ่งวนไปวนมาเคลื่อนไหวไปทั่วจาน จากปฏิกิริยาของน้ำยาล้างจานกับไขมันในนมค่ะ ค่ะนักเรียนเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วนะคะ ในน้ำนมประกอบไปด้วยน้ำโปรตีนไขมันน้ำยาล้างจานจะไปทำให้โมเลกุลของโปรตีนและไขมันเกิดการเปลี่ยนแปลงแตกกระจายตัวโค้งบิดเบี้ยว และสีผสมอาหารที่เราใส่ลงไปนะคะ เพื่อช่วยสังเกตการเปลี่ยนแปลงสิ่งที่เรามองมองไม่เห็นได้อย่างง่ายดายค่ะ เป็นไงกันบ้างคะกับการทดลองที่คุณครูสอนไปเมื่อกี้ นักเรียนสามารถทำได้ใช่ไหมคะ แล้วเจอกันใหม่คาบหน้าค่ะ บ๊ายบาย